สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูลูกหยีอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูลูกหยีจะพาเด็กๆมารู้จักกับของเล่นและของใช้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าของเล่นคืออะไรและของใช้คืออะไร เด็กๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้แล้ว และเด็กๆหลายๆคนอาจจะยังงงอยู่ใช่ไหมคะว่าเราจะแยกของเล่นและของใช้ออกจากกันได้อย่างไร วันนี้คุณครูลูกหยีมีความหมายของทั้งของเล่นและของใช้มาให้เด็กๆได้รู้จักกันด้วยค่ะ มาใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวคุณครูลูกหยีจะอธิบายให้เด็กฟังเองค่ะ
ของเล่นคือสิ่งของต่างๆที่เราใช้เล่นเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน มีความสุข บางครั้งก็จะส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆของเราค่ะ
ของเล่นมีหลายประเภทนะคะ คุณครูลูกหยียกมาให้เด็กดูทั้งหมด 4 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ เป็นของเล่นที่ผลิตจากผ้าค่ะ เช่นตุ๊กตาหรือว่าหุ่นมือต่างๆนะคะ ที่เราใช้ผ้ามาเป็นวัสดุในการผลิตของเล่นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นของเล่นจากไม้ค่ะ เช่นบล็อกต่างๆ หรือไม้โยกหรืออะไรพวกนี้นะคะ ของเล่นทำจากไม้ทุกๆอย่างเลยนะคะ โดยของเล่นพวกนี้นะคะ จะค่อนข้างปลอดภัยค่ะเด็กค่ะ จะไม่มีเสี้ยนหรืออะไรที่เป็นอันตรายกับตัวเด็กๆนะคะต่อมานะคะเป็นของเล่นที่ผลิตจากโลหะค่ะ เช่นสปินเนอร์หรือว่ารถโลหะต่างๆนะคะ พวกนี้นะคะค่อนข้างมีน้ำหนักทีเดียวเลยค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นของเล่นที่ผลิตจากพลาสติกค่ะ เช่นผักผลไม้ต่างๆนะคะ หรือจะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้รถของเล่นนะคะ หรือว่าจะเป็น Pop It นะคะ ที่เด็กๆชอบเล่นกันในตอนนี้นั่นเองนะคะ ทุกสิ่งอย่างเนี่ยล้วนผลิตมาจากพลาสติกค่ะของใช้นะคะคือสิ่งของต่างๆที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ของใช้ที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความสะดวกสบายนะคะ มีทั้งของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมค่ะ โดยของใช้ส่วนตัวนะคะ จะเช่นแปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัวรองเท้าเสื้อผ้าต่างๆ หรือว่าจะเป็นแก้วน้ำนะคะ ที่เป็นของเด็กๆคนเดียวนะ คนอื่นไม่สามารถมาใช้ร่วมกับเด็กๆได้นะคะ และของใช้ส่วนรวมนะคะคือสิ่งของที่เราใช้ด้วยกันนะคะ เช่นพัดลม ทีวี แอร์นะคะ จาน หรืออุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนะคะ ที่เราสามารถใช้ร่วมกับคนอื่นทั้งในครอบครัวและในสังคมได้นั่นเองค่ะ
เป็นไงคะ คราวนี้เด็กๆก็สามารถแยกระหว่างของเล่นกับของใช้ออกจากกันได้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูลูกหยีจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ของใช้1ชิ้นค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าคืออะไร เด็กๆจะมีกระปุกออมสินไว้หยอดเงินออมเงินเป็นของตัวเอง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย วัสดุอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกเลยค่ะเด็กๆคะ นี่ค่ะ กระดาษลังที่คุณครูลูกหยีเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะเด็กคะ ต่อมานะคะ เป็นกระดาษสีค่ะเด็กคะกระดาษสีนี่ คุณครูหยีก็มีเตรียมไว้เยอะเลยค่ะเห็นไหมคะ ต่อมานะคะเด็กค่ะเป็นกาวค่ะนี่ค่ะ หรือถ้าแบบผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่บ้านมีเทปใสสามารถนำมาใช้ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นกรรไกรค่ะ ไว้ใช้สำหรับเผื่อเด็กๆตัดกระดาษนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังในการใช้กรรไกรด้วยนะคะ อาจจะต้องให้ท่านผู้ปกครองเป็นคนช่วยนะคะ และสุดท้ายนี่ค่ะ เป็นดินสอหรือปากกาเมจิกนะคะ นี่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ของคุณครูลูกหยีพร้อมแล้วนะ เรามาเริ่มประดิษฐ์พี่กระปุกออมสินของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
เราเริ่มจากนำชิ้นส่วนทั้ง 4 ชิ้นนะคะ มาประกอบเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเทปใสนะคะ ก็สามารถใช้เทปใสในการประกอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าบ้านไหนไม่มีคุณครูหยีแนะนำให้ใช้กาวค่ะ และกระดาษสีนะคะ เป็นตัวเชื่อมต่อนะคะ ให้ทากาวลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทาเยอะๆเลยนะคะ จากนั้นฉีกกระดาษให้เป็นแนวยาวค่ะ แล้วก็กดตรงรอยต่อนะคะ แล้วก็พับแบบนี้นะคะพยายามทำให้กระดาษตรงข้อพับตึงๆเลยนะคะ ทากาวเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆติดไปนะคะ ติดให้ครบทุกมุมของกล่องเลยนะคะ ประกอบให้เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับกล่องเลยนะคะ หรือจะทาที่กระดาษนะคะ และเราก็ติดลงไปก็ได้นะคะ ทำแบบคุณครูลูกหยีแบบนี้เลยหลังจากที่เด็กๆประกอบกระดาษทั้ง4ชิ้นเข้าด้วยกันแล้วนะคะ
หลัง
เด็กๆก็ติดหัวนะคะ และท้ายของกล่องด้วยนะคะ ให้กล่องของเราเสร็จสมบูรณ์ประกอบร่างไว้ที่กระปุกออมสินให้สมบูรณ์เลยนะคะ จากนั้นเด็กๆสามารถแปะกระดาษสีรอบๆกล่องกระปุกออมสินของเด็กๆได้เลยนะคะ เด็กๆจะใช้กระดาษสีสีอะไรแปะก็ได้นะคะ เด็กๆอยากใช้สีเหลือง สีแดง สีส้ม หรือสีอะไรก็ได้ แปะได้เลยนะคะลูก ตามจินตนาการเลย เมื่อเด็กๆแปะกระดาษสีรอบๆเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบผู้ดีแบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถวาดรูปตกแต่งหรือติดสติกเกอร์ หรือนำรูปภาพอะไรมาตกแต่งรอบๆกระปุกออมสินของเด็กๆก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูลูกหยีเขียนชื่อของครูลูกหยีลงไปนะคะ เด็กๆอยากเขียนชื่อหรือเด็กๆอยากทำอะไรสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะคะ
เป็นไงคะกระปุกออมสินของเด็กๆน่ารักขนาดไหน นี่ค่ะ กระปุกออมสินของคุณลูกหยี นี่ค่ะ กระปุกออมสินของคุณครูลูกหยีน่ารักไหมคะ เด็กอาจจะวาดรูปหรือติดสติกเกอร์ หรือเอารูปต่างๆนะคะ มาติดลงไปตรงนี้ก็ได้นะคะ และอย่าลืมออมเงินด้วยนะคะเด็กๆคะเราจะได้มีเงินเก็บกันเยอะๆเลยเด็กๆจะได้รู้จักการออมด้วย อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปกระปุกออมสินของตัวเด็กๆเอง มาอวดคุณครูลูกหยีบ้างนะคะ คุณครูลูกหยีอยากชมค่ะว่ากระปุกออมสินของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหน น่ารักขนาดไหนนะคะ คุณครูลูกหยีจะรอชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูลูกหยีขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย